สุดยอดเลยครับฉากนี้
มามีต้องพูดคำว่าดุเดือดเลือดเพิ่ม
เอ้ยเอ้า อุ้ยอลังการนะ
ด้วยใจที่แน่วแน่แต่มุ่งหวังให้เอกราชของชาติกลับมาดังเดิม คมดาบแห่งความรักชาติได้ฟาดฟันข้าศึกจนกลายพัน
ตายแล้วตายแล้วฝั่งตรงข้ามตายแล้ว อ้าวสี่แล้วสี่แล้ว
สีม่วงค่ะพี่
อุ้ย สุดยอดอะเอ้ย
เดี๋ยวเอาบนสุดเลย
โอ้เอาที่มันล้มอ่ะ เอ้า ล้มอีกแล้วโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดเขาช่องพานราชบุรีนะครับเขามีงานไฟนะเดี๋ยวเราจะมาดูไฟกันเห็นว่าดูตรงนี้ดิจักรยานติดไฟสวยเลย
ใช่
มาเข้าไปข้างในครับเราต้องเข้าไปข้างในตรงนู้น
ไปดูค้างคาวในถ้ำกัน
นี่ก็เป็นบริเวณงานครับโอ้งานใหญ่มากเลย ไฟอยู่ตรงนู้นครับไฟ โอ้ โอ้อุโมงค์ไฟสวยเลย เขาช่องผ่าน
แต่เมื่อกี้รองเท้าหลุด
โอ้โหไฟเทคครับไฟแดนไฟแดน
โอ้ยยานุ่มนิ่มอ่ะ
โอ้ ยาเทียมไง สวยนะ
ตาลายอ่ะ
อันนี้อุโมงค์ไฟเกมเมอร์ป่ะเนี่ยบีม อุโมงค์ไฟเกมเมอร์
ตาลายละ
เฮ้ยเท่เท่ ไฟมันเปลี่ยนตามจังหวะเพลงเปล่าโอ้สวยเลยครับสวยเลย โอ้ดูตรงนี้ดิ ซุ้มใกล้เป็นซุ้มใกล้ แล้วเข้าอุโมงค์นี้ก่อน เฮ้ยเขามีเวทีโชว์เลยอะ ไปดูกันไหมเหลือไปดูเดินดูไฟก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูดีกว่างั้นนะ โอ้ตรงนี้ไฟเต็มเลยอะ
ส่วนเรื่องแสง
โอ้สวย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 
ส่วนเรื่องแสง
สวยไหมบีมสวยนะ
ส่วนเรื่องแสง
พาไปดูสวนเรืองแสงกัน เดี๋ยวเลยสวย นี่ตรงนู้นมีดาวกับพระจันทร์ด้วย โอ้ตรงนี้ดวงจันทร์ครับดวงจันทร์ พี่ตรงนี้ต้นไม้ครับต้นไม้ไฟ ดูไฟบนภูเขาเลยครับที่ค้างคาวออกมานะ
ก็มาจาก ก็ไฟมาจากอันนี้ไง
บีจะขึ้นเราเมื่อยนะ
ป้า ไฟที่อยู่บนภูเขามาจากนี้ไง
อ๋อตรงนี้เป็นพื้นที่ลอยกระทงครับ มีบ่อน้ำ นี่ไงกระทงยักษ์กระทงยักษ์เห็นไหมบีม
ใครที่ยังคิด
กลางน้ำ นี่เขามีการแสดงด้วยนะ บีมอยากดูโชว์การแสดงเรามานั่งดูตรงเวทีดิ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียว
ดูดิดูดิเขาโชว์อะไรกันนักแสดงเตรียมเข้าฉากแล้วมีม้าด้วยมีม้าด้วย
ป๊า แล้วจะมีเพลงนี้ไหมอ่ะยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียว
ไม่รู้ดิต้องดู
จึงขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันรับชม และขอเทิดพระเกียรติประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เรื่อง ตากสิน วีรกษัตริย์
นี่ไงตากสินบีม
เกิด ตำนานศึกหาแก้วก้องแผ่นดิน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ณ บัดนี้
อู้ ตกใจเลยมีพลุด้วย วู้สุดยอดเลย อลังการงานสร้างครับ แจ๋วว่าแจ๋วว่า
สวยอ่ะเมื่อกี้ นักแสดงเขาไม่ตื่นเต้นหรอ มันมีว่าต้องมียิงปืนใหญ่แน่เลยอ่ะ
อนันตการเถิด
โอ้เอาแล้วเอาแล้วจุดพลุอีกแล้วโอ้
ไฟเย็นไฟเย็น
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เพราะว่ามีปืนใหญ่ด้วยอ่ะ
ใช่ โอ้พลุสวยครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไฟไหม้แล้ว
อุ้ยไฟไหม้
รอดูต่อไปว่าจะมีอะไรออกมา เฮ้ยนักแสดงมาเต็มเลย
โปรดนาคดู กับภิกษุทองด้วงอยู่เสมอ
มีพระมาด้วย
พระของจริงปะ
พระปลอม นักแสดงอะ เฮ้ย แจ๋วเนอะเหมือนดูละครเวทีเลยอะหมาเตรียมตัวแล้วหมาเตรียมตัวแล้ว
เป็นเวลาเดียวกันที่หลวงยกระบาดศึก
เอา
ได้ทราบข่าวศึกจากทางหน้าด่านเมืองตาก
ลบกันแล้วครับตอนนี้
จึงอาสาตนกลับมา
โอ
สู้สู้
้
สู้สู้อยุธยา
สุดยอดเลยอะ
หมาจริงด้วย
มาหมาจริงด้วยมาแล้ว
ทองด้วงบุญมา พ่อมหาเล็กสองพี่น้อง
นอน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  โอ้โห
อ้าวพี่ศิลป์ ไปเป็นหลวงยกกระบาดอยู่เมืองตากแล้วนี่นะ
เท่เนาะ
กลับมาเยี่ยมเรือนหรือพี่ แต่ว่าเหตุใดดูหน้าตื่นเยี่ยงนั้น รีบตามข้ามาเข้าเฝ้าพ่ออยู่หัวเอกทัตเถิด
อ้าว ลบกันแล้วครับสองฝั่ง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ โอ้ ไฟไหม้แล้วตอนนี้ไฟไหม้แล้ว เอาลบกันใหญ่เลยครับ
เขาตั้งใจแสดงมาก
ใช่เขาแสดงดีมากเลย
ฝูงนกกระจิบพร้อมของด้วยและบรรดาได้แสดงฝีมือเชิงรบที่จะกล้าโดยขับไล่ทัพของอังวะได้อยู่หลายครั้ง จนกระทั่งพระเจ้าอลองพญาทรงประชวร
นู้นเขาสู้กันตรงนู้น
ทัพหลวงของอังวะจึงต้องเลิกทัพกลับมา
อ้อ แทงไปแล้ว เอ้
มีข่าวจากเมืองตากว่า เจ้าเมืองได้ถึงแก่อนิจกรรม
สนุกไหมบีม สนุกนะ
ทำให้ตำแหน่ง
เท่เนอะหมา
ไปเถิดพวกเรา ตามกูมา มุ่งสู่ทางอิสรภาพทางทิศบุรพานั่น
ลุย ลุย ลบกันแล้วโอ้ โหฟันจริงเลยฟันจริงเลย
ดาบจริงปะ
จริงอะแต่อาจจะไม่คมนอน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  โอ้
คนแสดงจะไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ไม่รับบาดเจ็บเขาฟันกันปลอมๆครับ
แล้วเสียงดับกองเกงที่มันเหมือนดูฟันจริงคืออะไรลำโพงเหรอ
ลำโพงลำโพง โอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว นอนเขาฟันกันอีกแล้วฟันอีกแล้วฟันกันอีกแล้ว ใครจะชนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อุ้ยโอ้ ระเบิดระเบิด
ตกใจเลยได้ไอร้อนอ่ะ
ร้อนเผาเลยร้อนเผาเลยนอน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  ร้อนเผาเลยครับ
ยิงปืนใหญ่ไฟไหม้แล้วไงเสียงปืน
โอ้ยไฟไหม้
ไฟไหม้กรุงศรีแล้ว
บีมไฟไหม้กำแพงแล้ว
ไม่นะ
โอ้ อนิจจา สิ้นแล้ว
ไฟลุกเลยอ่ะ
อยุธยา ราชธานีแดนสวรรค์
ลุกจริงปะน่ะ โอ้ยไฟไหม้ครับไฟไหม้ โอ้สุดยอดงานโชว์ครับ ชาวบ้านโดนจับไปแล้วครับตอนนี้
น้องวินต้องสวดมนต์ไม่ให้ฝนตกอีกแล้ว
พวกเรา ฝ่าวงล้อมพวกมันไปให้ได้ ตามกูมา ไปพบพี่ชายกูที่ราชบุรี ไป ฝ่าวงล้อมพวกมันไปให้ได้
ไป ลุยลุย
บัดเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาที่เราจะกลับไปทวงความเป็นไทย คืนสู่แผ่นดินสยามของเรา แผ่นดินนี้ บรรพชนของเราได้สร้างขึ้น
บี เขาจะไปรบกันอีกครั้งแล้วใช่ไหม
และรักษามันเราผู้กล้าทั้งหลาย จงค่ายข
โอ้
หายยับเยิน
ไฟไหม้อีกแล้วไฟไหม้ คันนี้ไหม้ฝั่งนี้
เมื่อกี้เขายิงปืนใหญ่มาไง
อ๋อ
สงสัยตอนแม่เขาคลอดเขาออก
มาแล้วเพลงมาแล้วบีม เติร์ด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  บีมชอบ
ดูเดือดเลือดร้อน
ดูเดือดมาก โอ้
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
สุดยอดเลยครับฉากนี้
มามีต้องพูดคำว่าดูเดือดเลือดร้อน
ไอ้โอ้ ของพระเจ้าตาก ฝันกันใหญ่เลยครับ อุ้ยอลังการนะ
ด้วยใจที่แน่วแน่และมุ่งหวังให้เอกราชของชาติกลับมาดังเดิม คมดาบแห่งความรักชาติได้ฟาดฟันข้าศึกจนปราชัย
ตายแล้วตายแล้วฝั่งตรงข้ามตายแล้ว
ตุกกี้ตายแล้ว
ทัพพระยาตากได้ประกาศเอกราชให้แก่สยามประเทศได้อีกคราวในวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 แผ่นดิน
ตายกันเกลื่อนเลยครับ
ไว้ให้ลูกหลานในภายหน้าให้มีที่ได้อาศัย ได้ทำกิน และกูจะไม่ยอมให้ผู้ใด มารุกรานแผ่นดินนี้ได้อีกสืบไป จนท่านทองด้วงได้รั้งตำแหน่งเจ้าพระยาจักรี และท่านบุญมา
อ๋อ
ได้รั้งตำแหน่งเจ้าพระยาสุรศรี ทั้งสองถือเป็นแม่ทัพคนสำคัญที่สุดแห่งกรุงธนบุรี
โอ้ สุดยอดเลย
ที่จักรีพาทัพยกเข้าตีธนบุรี <laughs> น้อมรับพระราชบัญชาเหนือกล้าว
เอาเขาปล้นเขาปล้นครับเขามาปล้น
แล้วเร็วจากทางหัวเมืองราชบุรี
เรือ ใช่ใช่
เหมือนเลยอะบี
เฮ้ยเขาสไลด์เรือออกมาเหมือนเลยอะ
เหมือนเลยอะ
เฮ้ยเขาจัดดีมากเลยเนาะ
ค่ายบ้านโคกกระต่ายและที่เขาชะ
ลบกันอีกแล้วครับ
แผนมุยอคงหลุดจะเข้า
โอ้
มีสะเก็ดประกายไฟด้วยอ่ะ
โจมตีค่ายไทยสักเท่าไหร่ ก็มิอาจได้ไทยเลยสักฝ่าย
ใช่ฟัน
จนสูญเสียไพร่พลไปเป็นจำนวนมาก
ฟันกันไฟแลบเลยอะ
ฟันกันไปแล้ว
ใช่
โอ้ยน่ากลัว
จนกระทั่งตะแคงระนอง นายกองของอังวะที่ปากแก้
ไฟจะไหม้ไหมเนี่ย
ได้ส่งกำลังมาช่วยทัพมุยอพวกเรา
โอ้ยเขามีปืนด้วย
จะยิงอีกแล้ว
ปืนใหญ่มาอีกแล้ว
จะยิงอีกแล้ว
โอ้ยปืนมาอีกแล้วปืนมาอีกแล้ว อ๋อ
การรบของอังวะและธนบุรีเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
โอ้
จนกระสุนดินดำของฝ่ายไทย
อ้าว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 นอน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 
ร่อยหรอเต็มทีแต่ก็ยังไม่สามารถรู้ผลแพ้ชนะได้
นอนนอนนอน
เวลานี้
โอ้รัวเลยครับรัวเลยครับ
ทางเจ้าพระยาจักรีเสร็จศึกจากทางเหนือแล้ว
โอ้โอ้
เราได้มีใบบอกไปยังเจ้าพระยาจักรีให้มาเสริมกำลังทัพแล้วนำกระสุนดินดำเข้ามาช่วย ขอให้เราแม่ทัพนายกองทั้งหลายรักษาตนให้ดี พระพุทธเจ้าเจ้าพระยาจักรีได้นำอาวุธและกระสุนดินดำมาสมทบแล้วพระพุทธเจ้าข้า
กระเด็นเลยโดนยิงไป
ดีนักอองด้วง ตีเชียงใหม่สำเร็จยังไม่ทันได้พักก็ต้องยกทัพมาช่วยเราต่อยังราชบุรีเราขอบน้ำใจเจ้ายิ่งนัก
สุดยอดเลยยิง
เพื่อชาติ
เอาแล้วครับเขาจะลบกันอีกแล้ว
กองทัพของไทยยังคงล้อมทัพอังวะไว้อย่างต่อเนื่อง ส่วนทางมุยอคงหลุดก็พยายามหาทางฝ่าล้อมทัพไทยออกไป
จะยิงแล้วเหรอ
ต่อมาเมื่อเจ้าพระยา มาถึงราชบุรีจึงได้มีพระราชบัญชา พระเจ้าตากสินให้
คนนั้น acting สุดยอด
จึงยอมอ่อนน้อมจำนนต่อทัพ
แพ้แล้วครับแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว ยอมแพ้แล้ว
การศึกในครานั้นทัพธนบุรีได้ล้อมค่ายอังวะไว้นานถึง 47 วัน ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญที่ฝ่ายไทยเสียกำลังพลน้อยที่สุด
สุดยอดเลย นอน โอ้
For all the light and sound.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของเราในรอบที่สองนะครับกับช่องพรานร้อย
ตบมือตบมือแล้วตบมือแล้วตบมือแล้ว โอ้
ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีองค์การวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีเทศบาลตำบลเขาขวางค่ะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ครับบทเจ้าพระยาจักรีหรือท่านทำด้วยครับ
สุดยอดป่ะบีม คุ้มนะ
คุณไซโก้สุภานะ
ดูฟรีด้วย
ดูฟรีด้วย
ครับพระเอกดาวรุ่งของทีมทีวีรับจ่าสิบเอกพระวัฒน์บุญแย่รับบทพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตครับอาจารย์ณัฐดลมุสภารับบทขุนพัฒน์หรือหายทองนางสาวอรพินสุดสกุลครับรับบทแม่น้ำเอี้ยงนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีนักแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านคลองบึงจังหวัดราชบุรีด้วยครับ
ฟรีด้วย
ทีมสอนศิลป์หน้าตะมวยไทยขอไปครับทีมสอนศิลป์นาตะมวยไทยโรงเรียนวัดน้ำพุจังหวัดราชบุรี ชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับโดยอาจารย์สุธีอมตะนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ของสตาร์ไลท์แอนด์ซาวด์โปรแกรมที่เกียรติ แล้วก็มี
ตอนนี้เขาให้คนที่มาดูเขาไปถ่ายรูปได้ด้วยครับ1 2 3ขอบคุณครับขอบคุณพี่เขาด้วย ถ่ายรูปหน่อย1 2 3 1 2 3เย้แสดงเก่งกันทุกคนเลยสุดยอด คนนี้แบบว่าแสดงเกินร้อยครับคนนี้ เอาถ่ายรูปเลยครับ1 2 3ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาดูอีกนะครับ เอา
ครับผม
1 2 3ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
1 2 3เอา
โอ้ย
บีมมองกันเอขอบคุณครับ
มึนเลยอ่ะ
วันนี้คนที่ทำไม่แพ้นักแสดงคือพิธีกรสาวด้วยนะฮะโอ้โห
มาสะบัดหัวใส่บีมอ่ะ 1 2 3ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆและน้องเพียทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้นะครับขอเป็นเกียรติด้วย
ไปเอาตอนนี้เราก็ ดูการแสดงเสร็จแล้วเรามาเดินดูกันรอบๆงานมีอะไรบ้าง อะไรครับ
อยากเล่น
เล่นอะไร
นั่นน่ะยิงปืน
เอาไปบีมอยากยิงปืนเดี๋ยวไปยิงปืน
น้
น้อมยึดไว้ในจิตในใจ
เอ้าล่นแล้วหนึ่งตัว เอ้าล่นอีกแล้ว เอ้าล่นอีกแล้วสามตัวแล้วสามตัวแล้ว
ำสีส้มสีส้มครับพี่
เอ้าสี่แล้วสี่แล้ว
สีม่วงครับพี่
อุ้ย สุดยอดอ่ะเฮ้ย
อย่าเอาบนสุดเลย
โอ้เอาที่มันล้มอ่ะ
พี่น้องนะ
เอ้า ล่นอีกแล้ว
ตัว
โอ้ เอ้าล่นอีกแล้ว
ตัว
ก็ต้องสร้างเอา
อ้าวโอ้ยเกือบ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 
อุ้ยเกือบ โดน
ไอ
อ้าว้ตกอีกแล้วครับ
ล้มอีกแล้วกี่ตัวแล้วเนี่ยกี่ตัวแล้วเนี่ย
เขามีความสามารถนะเนี่ย
2 4 6 8แล้วว่ะ
เท่ากันนะพี่น้อง
น่ะ
เอ้า
สุขจากการได้ใช้จ่าย
หล่นอีกแล้ว แม่นจริง40 บาทคุ้ม
นั่น
เอ้า
โอ้ตกอีกแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เหลืออีกหนึ่งนัดคุณยิง
งั้น
โอ้นี่
เข้าไปได้ยังไงครับ
บีมได้หลายตัวเลยอ่ะ9 ตัวได้9 ตัว
ยิงไม่ธรรมดา
โอ้
โอ้โห
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นี่ ยิงคนเดียว
คนเดียวอ่ะคุณคนเดียวเลยเหรอโอ้โห นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะมีของขายมีของเล่นนี่ มีชิงช้าด้วย
ก็อยากจะมีความสุขกันทั้งนั้นแหละนะครับ
มีบ้านลมด้วย